ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ปัจจุบันห้วงมิติภายในเสื่อมพลังลงอย่างมากด้วยพลังสายสัมพันธ์ห้วงมิติที่ผสานกับพลังสายสัมพันธ์กาลเวลาเมื่อผนวกกับพลังของกระจกเทพ6วิถีมันก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับเฉินเซี่ยงที่จะทำการทะลวงมิติออกจากหอคอยปีศาจสวรรค์เร้นลับ ในการทะลวงมิติเมื่อครู่ก่อนของเฉินเซี่ยงมันได้ทำให้เขารับรู้สถานการณ์ของห้วงมิติอย่างชัดเจนแล้ว สาเหตุที่เขายังไม่ออกจากหอคอยปีดเร้นลับในยามนี้ก็เป็นเพราะน้องสาวเสี่ยวจิงบอกกับเขาว่าต้นกล้าของพฤกษาเทพสยบการที่ราชาวานรได้มอบให้เขายามนี้มันกำลังเรืองแสงสีทองสว่างจ้าอยู่ในห้วงมิติกระจกเทพ6วิถี หลังจากได้ยินเรื่องนี้เฉินเซี่ยงก็คาดการบางอย่างขึ้นมาทันที เขาขอให้น้องสาวเสี่ยวจิงย้ายต้นกล้ามายังห้วงมิติที่มีการเปิดโล่งหากว่าต้นกล้านี้มีการเคลื่อนไหวที่รุนแรงก็จะไม่มีข้อจำกัดในด้านพื้นที่ ขณะนี้พฤกษาเทพสยบการถูกปกคลุมด้วยพลังคำสาปแห่งวิหารกาลเวลาโดยยังคงถูกเปลวเพลิงสีดำแผดเผาพร้อมกับถูกสายฟ้าสีม่วงฟาดผ่าไม่รู้จบ ครั้นแล้วต้นกล้าภายในห้วงมิติกระจกเทพ6วิถีที่กำลังเปล่งแสงเรืองรองก็ได้มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงสังเกตลักษณะการเจริญเติบโตของต้นกล้าและพบว่ามันกำลังสวนทางกับพฤกษาเทพสยบการ หรือจะเป็นไปได้ว่าต้นกล้านี้กำลังสืบทอดพลังทั้งหมดของพฤกษาเทพสยบการ พี่ใหญ่พฤกษาเทพสยบการกำลังส่งผ่านพลังให้กับต้นอ่อนของมันใช่หรือไม่ ช่างเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ยิ่งนัก น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวแม้จะได้พบเห็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากมายแต่เรื่องนี้ทำให้นางประหลาดใจเป็นอย่างมาก สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร การถูกโจมตีด้วยพลังที่น่าสะพรึงสมควรทำให้อำนาจพลังของพฤกษาเทพสยบการถูกขับออกมาและสูญสลายไปในที่สุดแต่แล้วเหตุใดต้นอ่อนจึงได้รับอำนาจพลังเหล่านั้นไว้ น้องสาวเสี่ยวจิงไม่อาจทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้ เพราะพฤกษาเทพสยบการกักเก็บพลังงานไว้ในห้วงเวลา สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันคนอื่นจะมองว่ามันเป็นการพฤกษาเทพสยบการกำลังถูกทำลายแต่ในความเป็นจริงสามารถกล่าวได้ว่าสิ่งที่กำลังถูกทำลายเป็นเพียงเปลือกนอกเท่านั้น เฉินเซี่ยงกล่าว ปรากฏว่าพฤกษาเทพสยบการใช้ประโยชน์จากห้วงเวลาได้อย่างเยี่ยมยอด น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวอย่างชื่นชม เฉินเซี่ยงเองก็รู้สึกไม่ต่างกับน้องสาวเสี่ยวจิง พฤกษาเทพสยบการกำลังเกิดใหม่ภายในห้วงมิติกระจกเทพ6วิถีนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับเฉินเซี่ยงกับน้องสาวเสี่ยวจิง หากเป็นคนอื่นๆก็คงไม่สามารถควบคุมมหาพฤกษานี้ได้แต่แน่นอนว่าน้องสาวเสี่ยวจิงกับเฉินเซี่ยทฤษฎีย่อมมีวิธี เฉินเซี่ยงไม่สามารถค้นพบพลังงานของพฤกษาเทพสยบกาล ดังนั้นเขาจึงคาดการณ์ว่ามันจะต้องกักเก็บไว้ในมิติเวลา ต้นกล้าภายในกระจกเทพ6วิถีได้รับพลังงานอยู่ทุกขณะส่งผลให้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผ่านไป2ชั่วยามพฤกษาเทพสยบกาลก็ถูกเผาผลาญจนวอดวายบัดนี้ห้วงมิติภายในหอคอยปีศาจเร้นลับปรากฏรอยร้าวลุกลามอย่างรวดเร็วดูคล้ายกับว่าห้วงมิติจะล่มสลายลงในไม่ช้า วิหารกาลเวลากำลังจะทำลายหอคอยปีศาจเร้นลับให้สิ้นไป หอคอยปีศาจเร้นลับมีการขับเคลื่อนห้วงมิติและกระแสเวลาด้วยตัวมันเองเป็นผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายและอยู่เหนือการควบคุมของวิหารกาลเวลา เดิมทีวิหารกาลเวลายังต้องการเก็บหอคอยปีศาจเร้นลับไว้สำหรับทำการทดสอบผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณสมบัติต่อการเป็นผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาแต่เนื่องจากหอคอยปีศาจเร้นลับมีการพัฒนาที่รวดเร็วมากเกินไปวิหารกาลเวลาจึงจำเป็นต้องทำลายมัน ถึงเวลาที่พวกเราต้องออกไปกันแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวขณะที่มองดูรอยแตกร้าวบนท้องฟ้าขณะที่เริ่มสัมผัสได้ถึงพลังมิติจากต่างสถานที่ ห้วงมิติด้านนอกเป็นของมหานภาศักดิ์และมันเป็นภูมิภาคของดาวมังกรสวรรค์ มา เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพ6วิถีทะลวงฝ่าห้วงมิติออกจากหอคอยปีศาจเร้นลับอย่างฉับพลัน กระจกเทพ6วิถีปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าสูง โดยอยู่ไม่ไกลจากที่ตั้งหอคอยปีศาจเร้นลับ หอคอยขนาดใหญ่เริ่มทรุดตัวและพังทลายลงทุกๆคนมองดูเหตุการณ์ที่เกิดพลางถอนหายใจ เฉินเซี่ยงไม่คาดคิดมาก่อนว่าหอคอยปีศาจเร้นลับนี้จะมีการพัฒนาตัวเองเป็นวัฏจักรขนาดย่อมและพยายามต่อต้านวิหารกาลเวลาเพื่อยุติความวุ่นวายที่เกิดจากน้ำมือวิหารกาลเวลา ในเวลานี้เฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่าสถานที่หลายๆแห่งมีเปลวเพลิงลุกโชนและกลุ่มควันคลักคลุ้งชัดเจนว่ามันมีการต่อสู้อันวุ่นวายสับสนเกิดขึ้น เขานำตระหยกสื่อสารออกมาติดต่อหาต้าหลิงสู้อย่างเร่งด่วนแต่ปรากฏว่าเขาไม่สามารถติดต่อหานางได้ จู่ๆก็มีแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงปรากฏการณ์นี้ทำให้เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าวิหารกาลเวลากำลังจะทำการระเบิดดาวมังกรสวรรค์ทิ้งทั้งดวง ไม่ดีแล้ว เขากระตุ้นกระจกเทพ6วิถีทำการทะลุมิติออกห่างจากดาวมังกรสวรรค์อย่างรีบเร่งเมื่อปรากฏตัวอยู่ในระยะไกลทุกคนก็สามารถมองเห็นดาวมังกรสวรรค์กระพริบแสงครั้นจึงแตกกระจายเป็นสะเก็ดเพลิงจำนวนมาก หอคอยปีศาจสวรรค์เร้นลับที่อยู่ในดาวมังกรสวรรค์ได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์แล้ว ในขณะที่เฉินเซี่ยงเชื่ออย่างนั้นน้องสาวเสี่ยวจิงก็ได้ตะโกนขึ้นว่าพี่ใหญ่ดูด้านในกระจกเทพ6วิถีเร็วเข้า เฉินเซี่ยงมองดูก็พบว่าต้นกล้าพฤกษาเทพสยบการหายไปแล้วและมันถูกแทนที่ด้วยหอคอย หอคอยที่ปรากฏเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผนังด้านนอกเป็นสีทองและมีกิ่งไม้แซมออกมาดูเหมือนจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างหอคอยปีศาจสวรรค์เร้นลับและพฤกษาเทพสยบการ อย่างไรก็ตามลักษณะเด่นของมันก็คือลักษณะของหอคอยปีศาจเร้นลับ หอคอยปีศาจเร้นลับยังไม่ถูกทำลาย แต่แล้วไฉนมันจึงปรากฏขึ้นในกระจกเทพหกวิถี จู่ๆเฉินเซี่ยงก็ฉุกคิดถึงเรื่องราวบางอย่าง บางทีหอคอยปีศาจเร้นลับที่พวกเขามองเห็นว่ามันถูกทำลายลงแท้จริงก็คือห้วงมิติสะท้อนเงาที่เกิดขึ้นจากพลังกาลเวลา หอคอยปีศาจเร้นลับที่แท้จริงได้ซ่อนตัวอยู่ในมิติเวลาอื่นมาตั้งแต่แรกแล้วและปัจจุบันมันเคลื่อนย้ายเข้าสู่กระจกเทพหกวิถีพร้อมกับพฤกษาเทพสยบการ เฉินเซี่ยงเคยค้นพบห้วงมิติสะท้อนเงาจากด้านในหอคอยปีศาจเร้นลับมาก่อน ดังนั้นเขาจึงสามารถคาดเดาถึงทฤษฎีนี้ได้ อย่างไรก็ตามยังมีความเป็นไปได้อีกทิศทางหนึ่งนั่นคือหอคอยปีศาจเร้นลับได้ติดต่อกับหอคอยปีศาจเร้นลับในเส้นเวลาอื่นและหอคอยปีศาจเร้นลับที่ถูกทำลายลงก็เป็นหนึ่งในหอคอยปีศาจเร้นลับที่แท้จริง จะอย่างไรก็ตามแต่ปัจจุบันสามารถสรุปได้ว่าหอคอยปีศาจเร้นลับและพฤกษาเทพสยบการยังคงอยู่โดยที่ผสานหลอมรวมกันอยู่ในกระจกเทพหกวิถี แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงรู้สึกยินดีไม่น้อยเพราะการมีหอคอยปีศาจเร้นลับจะทำให้กระจกเทพหกวิถีมีการพัฒนาครั้งใหญ่อย่างไม่ต้องสงสัยโดยเป็นผลประโยชน์ที่มากกว่ารางวัลชนะเลิศการแข่งขันงานชุมนุมเซียนอมตะเสียอีก เนื่องด้วยหอคอยปีศาจเร้นลับมีพลังมิติและพลังกาลเวลาที่พิเศษหากเขาสามารถควบคุมพลังนั้นได้เขาก็สามารถใช้มันต่อกรกับวิหารกาลเวลาได้ พวกเราจะเอาอย่างไรกันต่อ ฮั่วหยงเฟยถาม ข้าจะลองดูว่าสามารถติดต่อกับสหายของข้าได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวว่าแล้วเขาก็ปะทุพลังมิติของกระจกเทพหกวิถีเสริมพลังให้กับตราหยกสื่อสาร ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ติดต่อหาต้าหลิงสู้ได้สำเร็จพร้อมกับได้รับรู้ถึงสถานการณ์ของพวกนางที่มีการแยกตัวออกเป็น4คน มหาบรรพการหลงได้นำพาพวกนางอพยพออกจากดาวมังกรสวรรค์ในช่วงเวลานั้นกองกำลังของบรรพการโหมได้เคลื่อนไหวเพื่อรับมือกับอสูรร้ายที่ออกมาจากหอคอยปีศาจเร้นลับ ครั้งที่เฉินเซี่ยงออกจากหอคอยปีศาจเร้นลับเขาไม่ได้พบเห็นอสูรร้ายจึงมีความเป็นไปได้ว่าพวกมันไปที่ดินแดนอื่น กลุ่มดาวมังกรสวรรค์ยังคงถูกผนึกดังนั้นมันจะต้องเกิดความวุ่นวายสับสนจากสิ่งที่หลุดออกมาจากหอคอยปีศาจเร้นลับ นี่ถือเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับมหานภาศักดิ์โดยมีวิหารกาลเวลาเป็นต้นเหตุยามนี้เฉินเซี่ยงได้ประจักษ์แล้วว่าวิหารกาลเวลาเป็นตัวปัญหาที่สร้างความวุ่นวายขึ้นมาอย่างไร แต่เดิมหอคอยปีศาจเร้นลับถูกสร้างขึ้นโดยบรรพการโหมและมหาบรรพการส่วนแต่ภายหลังเป็นวิหารกาลเวลาที่ครอบครองและทำการพัฒนา เฉินเซี่ยงคาดเดาว่าวิหารกาลเวลาที่ทำการเปลี่ยนแปลงหอคอยปีศาจเร้นลับอาจใช้วิธีการผสานหลอมรวมหอคอยปีศาจเร้นลับจากหลายๆเส้นเวลาเข้าด้วยกัน เนื่องจากยี่กวงถิงเคยพูดว่าภายในหอคอยปีศาจเร้นลับมีกงไปเหออยู่หลายตัวตน แต่ปัจจุบันตัวตนเหล่านั้นตกตายไปทั้งหมดเหลือแค่นางเพียงตัวตนเดียวเท่านั้น วิหารการเวลาจะต้องพัฒนาหอคอยปีศาจเร้นลับด้วยวิธีนี้แต่ท้ายที่สุดพวกมันกลับสูญเสียการควบคุมเกิดเป็นปัญหาที่วุ่นวายอย่างใหญ่หลวง ยามนี้เฉินเซี่ยงทำความเข้าใจได้ว่าวิหารการเวลามักทำการหลอมรวมสิ่งต่างๆจากเส้นเวลาที่ต่างกันและนั่นคือต้น เหตุของความวายป่วงที่มักเกิดขึ้น ศิษย์น้องเฉินปัจจุบันพวกเรากำลังติดตามมหาบรรพกาลหลงพวกเรากำลังเดินทางไปยังเมืองปีศาจ6วิธีของบรรพกาลโหม ต้าหลิงสู้แจ้งความเคลื่อนไหวของนางผ่านทางตราหยกสื่อสาร ยามนี้มหาบรรพกาลหลงไม่อาจระบุได้ว่าพวกเราจะสามารถเข้าสู่เมืองปีศาจ6วิธีได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ แน่นอนว่าจะต้องเป็นอันตราย เฉินเซี่ยงกล่าวความโกลาหลที่เกิดขึ้นย่อมกระตุ้นให้บรรพกาลโหมระวังตัวที่สำคัญเมืองปีศาจ6วิธียังเป็นอาณาเขตของมัน มหาบรรพกาลหลงสมควรตระหนักดีถึงเรื่องนี้แต่ด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้นก็อาจทำให้เขาตัดสินใจที่จะเดิมพัน ต้าหลิงสู้กล่าวเป้าหมายที่สำคัญของเขาก็คือการชิงตัวบรรพกาลหลงน้อยออกมา ต้องทราบด้วยว่าก่อนหน้านี้มหาบรรพกาลหลงเคยโจมตีบรรพกาลหลงน้อยมาก่อน แต่ปัจจุบันเขาต้องการช่วยเหลือบรรพกาลหลงน้อยเพราะมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้ทบทวีความแข็งแกร่ง สำหรับมหาบรรพกาลหลงเขามองว่าทางเดียวที่จะทบทวีความแข็งแกร่งภายในระยะเวลาอันสั้น ก็คือการหลอมรวมตัวตนจากเส้นเวลาอื่นเข้าด้วยกัน ศิษย์พี่เสี่ยวสู้ข้าคิดว่าการที่ผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลามีความแข็งแกร่งมากก็เป็นเพราะพวกมันหลอมรวมกับตัวตนจากเส้นเวลาอื่นๆเฉินเซี่ยงกล่าว ทุกๆคนล้วนรู้จักตัวเองดีที่สุดด้วยจิตวิญญาณและกายเนื้อที่ไม่แตกต่างกันมากนัก ก็ย่อมทำให้การผสานหลอมรวมเป็นเรื่องง่าย แน่นอนว่านี่เป็นเพียงการสันนิษฐานของเฉินเซี่ยงโดยยังไม่เป็นที่ยืนยัน ศิษย์น้องเฉินเจ้าสามารถจับตำแหน่งของพวกเราผ่านตราหยกสื่อสารได้หรือไม่ ต้าหลิงสู้กล่าวถามหากสามารถทำได้เจ้าก็จะค้นพบตำแหน่งของเมืองปีศาจ6วิถี แน่นอนข้าทำได้ เฉินเซี่ยงกล่าว ดีถ้าเช่นนั้นเจ้ามาพบกับพวกเราก่อน ต้าหลิงสู้กล่าว ด้วยความก้าวหน้าในหลักฐานพลังเฉินเซี่ยงคิดว่าตนเองมีพลังมากพอต่อการช่วยบรรพกาลหลงและบรรพกาลเหยาได้แล้ว ทางด้านของกงไปเหอราชาวานอนวันระทองคำห้วยหยงเฟยและพี่น้องถึงแม้นพวกเขาจะไม่ได้มีความแข็งแกร่งในระดับบรรพกาลนภาศักดิ์สิทธิ์แต่หากผนึกกำลังกันพวกเขาก็มีความแข็งแกร่งเทียบเคียงบรรพกาลนภาศักดิ์สิทธิ์ได้ พวกเขาแต่ละคนมีความแข็งแกร่งไม่ต่ำกว่าจักรพรรดิดินภาศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งราชาวานอนวันระทองคำและกงไปเหอที่ซึ่งมีแก่นแท้เป็นอสูรร้าย สำหรับเฉินเซี่ยงความแข็งแกร่งของเขานั้นไม่อาจประเมินได้แน่ชัดเขามีความสามารถที่ทรงพลังมากมายพร้อมกับมีอาวุธและอุปกรณ์เทพคู่ใจที่ทรงพลัง ที่สำคัญกระจกเทพหกวิถียังได้รับหอคอยปีศาจเร็บโดยเป็นที่แน่นอนว่ามันคือการเสริมพลังครั้งใหญ่ เป้าหมายของเฉินเซี่ยงคือการชิงตัวบรรพการเหยาและบรรพการหลงตราบใดที่ชิงตัวทั้งสองออกมาเขาก็สามารถเดินทางออกจากมหานภาศักดิ์ได้ทันที ถึงแม้มหานภาศักดิ์จะอุดมไปด้วยทรัพยากรที่ทรงพลังแต่มันก็อันตรายและวุ่นวายอย่างยิ่ง ทางฝั่งของวัฏจักรท้าพิภพก็มีปัญหาอยู่ไม่น้อยยกตัวอย่างเช่นห้วงมิติชั้นที่2อันเป็นที่ตั้งกลุ่มดาวของวิหารท้าพิภพและวิหารร้อยบุปผาปัจจุบันมันเกิดปัญหาบางอย่างที่ทำให้สติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับไม่สามารถทำลายผนึกประทับกลุ่มดาวทั้งสองได้ เฉินเซี่ยงระบุตำแหน่งตระหยกสื่อสารของต้าหลิงสู้ครั้นจึงควบคุมกระจกเทพ6วิถีทะลวงฝ่าห้วงมิติ แค่ชั่วพริบตากระจกเทพ6วิถีก็ปรากฏขึ้นที่ด้านนอกเมืองปีศาจ6วิถีที่ซึ่งเป็นดั่งดาวเคราะห์ขนาดย่อม ยามนี้กระจกเทพ6วิถีลอยอยู่ด้านบนของเมืองปีศาจ6วิถีทำให้สามารถมองลักษณะของเมืองปีศาจ6วิถีได้อย่างชัดเจน เมืองปีศาจ6วิถีเป็นสีดำทมิฬตรงใจกลางมีกระจกบานใหญ่เฉินเซี่ยงต้องประหลาดใจกับลักษณะของกระจกบานนั้นเพราะมันดูคล้ายกระจกเทพ6วิถีเป็นอย่างมาก ใช่แล้วนี่คือกระจกมัน6วิถีอุปกรณ์เวทคู่ใจของบรรพการโหม เฉินเซี่ยงรู้มาเพียงว่าความแข็งแกร่งของบรรพการโหมหลักๆก็ขึ้นอยู่กับกระจกมัน6วิถีแต่เขาแทบไม่รู้เกี่ยวกับกระจกมัน6วิถีเลยด้วยซ้ำกงไปเหอและคนอื่นๆมีความตื่นตาตื่นใจกับสภาพแวดล้อมของมหานภาศักดิ์ทุกๆคนอยู่ในหอคอยปีศาจเร้นลับมาเนิ่นนานและนี่คือการเปิดโลกใบใหม่ของพวกเขา เฉินเซี่ยงกล่าวกับทุกคนว่าพวกเราจะเข้าไปช่วยเหลือคนในเมืองนั้น ข้างในเมืองนั้นงั้นหรือ มันดูเป็นสถานที่ที่อันตรายมาก ฮั่วหยงเฟยกล่าว มันอันตรายมากจริงๆที่นั่นมีบุคคลที่เรียกว่าบรรพการโหมมันเป็นบุคคลที่ทรงพลังอย่างมากแต่เป้าหมายหลักของพวกเราคือการชิงตัวสำหรับการต่อสู้กับบรรพการโหมจะเป็นหน้าที่ของคนอื่น เฉินเซี่ยงกล่าว อันที่จริงไม่ได้มีเพียงบรรพการโหมเท่านั้นที่เป็นตัวอันตรายเพราะบรรพการส่วนก็อันตรายมากเช่นกัน ปัจจุบันมีความเป็นไปได้สูงมากที่บรรพการส่วนของมหานภาศักดิ์จะได้หลอมรวมกับบรรพการส่วนของนภาศักดิ์สิทธิ์น้อยเรียบร้อยแล้ว ในกรณีนี้บรรพการส่วนจะกลายเป็นตัวตนที่ทรงพลังอย่างมากหากบรรพการโหมไม่มีกระจกมัน6วิถีก็อาจจะไม่สามารถเอาชนะบรรพการส่วนได้ เฉินเซี่ยงค้นพบเรือเหาะที่ดูเหมือนหัวมังกรในระยะไกลเขาตระหนักได้ทันทีว่ามันคือเรือเหาะของมหาบรรพการหลง เขาควบคุมกระจกเทพ6วิถีเคลื่อนที่ตรงไปหาระหว่างนั้นก็ได้ใช้ตระหยกสื่อสารติดต่อไปหาต้าหลิงสู้ข้าอยู่ใกล้ๆแล้วอย่าเพิ่งเข้าสู่เมืองปีศาจ6วิถีพวกเรามาหารือถึงแผนการกันก่อน ต้าหลิงสู้บอกให้มหาบรรพการหลงหยุดเดินทางและรอให้เฉินเซี่ยงมาพบ เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพ6วิถีทะลุมิติก่อนจะลงจอดบนดาดฟ้าเรือเหาะเสียระมังกร ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็ได้พบเจอมหาบรรพกาลหลงชายชราผู้นี้ดูเหมือนบรรพกาลหลงน้อยทุกประการเพียงแต่มหาบรรพกาลหลงดูน่าเกรงกลัวมากกว่าท้ายที่สุดชายชราผู้นี้ก็มาจากเส้นเวลาในอนาคต เมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงออกจากหอคอยปีศาจเร็บได้อย่างปลอดภัยและยังมาพร้อมกับกลุ่มคนจำนวนหนึ่งมหาบรรพกาลหลงก็ตระหนักได้ทันทีว่าเฉินเซี่ยงจะต้องมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมภายในหอคอยปีศาจเร้นลับ ทักทายบรรพกาลต้าหลง เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม น้องชายสิ่งที่เจ้าแสดงในหอคอยปีศาจเร้นลับเป็นเรื่องที่ยากจะลืมเลือนจริงๆมหาบรรพกาลหลงกล่าวเชิญทุกคนเข้าไปด้านในก่อน มหาบรรพกาลหลงทรงพลังมากจริงๆซึ่งกลิ่นอายพลังของชายชราผู้นี้สร้างความกดดันต่อราชาวานรวันระทองคำกงไปเหอห้วยหยงเฟยและพี่น้องของเขาเป็นอย่างมาก เมื่อปีศาจจนพาไม่เทียนต้าหลิงสู้และกูหลิงสู้มองเห็นกงไปเหอยืนเคียงข้างเฉินเซี่ยงพวกนางก็รู้ได้ทันทีว่าทั้งสองมีความสนิทสนมกันดี ยามนี้สาวงามทั้งสี่ก่นด่าเฉินเซี่ยงอยู่ในใจใครจะคิดกันล่ะว่าภายใต้สถานการณ์ของการแข่งขันที่ตึงเครียดเฉินเซี่ยงจะยังสามารถสร้างความสัมพันธ์กับหญิงสาวที่งดงามเช่นนี้ได้ เมื่อกงไปเหอเห็นสี่สาวงามนางก็คิดว่าทั้งสี่เป็นคนรักของเฉินเซี่ยงเพราะเฉินเซี่ยงเคยบอกกับนางว่าเขามีคนรักอยู่มากมาย กงไปเหอยิ้มทักทายสี่สาวงามอย่างเป็นมิตรทางด้านต้าหลิงสู้และคนอื่นๆต่างก็ยิ้มตอบอย่างสุภาพท้ายที่สุดพวกนางทั้งสี่ไม่ได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเฉินเซี่ยงแม้จะสนิทสนมกันมากแต่ก็ยังไปไม่ถึงระดับความสัมพันธ์ของกงไปเหอ ทั้งหมดถูกเชิญเข้ามาในห้องโถงเฉินเซี่ยงที่เข้ามาถึงก็กล่าวขึ้นทันทีว่าอาวุโสต้าหลงท่านคิดว่าสิ่งใดเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับแผนการชิงตัวครั้งนี้ แน่นอนว่ามันต้องเป็นบรรพกาลหมูและบรรพกาลส่วนสองบรรพกาลส่วนมีแนวโน้มว่าจะหลอมรวมกันแล้ว มหาบรรพกาลหลงกล่าวหากบรรพกาลหมูไม่มีกระจกมัน6วิธีบางทีมันก็อาจไม่สามารถยับยั้งบรรพกาลส่วนได้การชิงตัวครั้งนี้จำเป็นต้องต่อสู้กับบรรพกาลหมูและบรรพกาลส่วนงั้นสินะ ต้าหลิงสู้กล่าวนับว่ายากเย็นเอาเรื่อง บรรพกาลหมูต้องการกลืนกินตัวข้าจากเส้นเวลาอื่น ฉะนั้นต่อให้มันจะยากเพียงใดพวกเราก็จะต้องยอมเสี่ยง มหาบรรพกาลหลงบังคับรอยยิ้มคิดว่าทุกๆคนคงไม่ต้องการจะเห็นบรรพกาลหมูมีความแข็งแกร่งมากไปกว่านี้แล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ